เป็น Full LED นะคะ เหมือนตัวท็อปเลยค่ะ ดูสิ สวยงามมาก ๆ เลยนี่นะคะ บรรทุกยึดของอเนกประสงค์มากเลยแล้วยังสวยด้วยนะคะ เป็นของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ ไฟตัวนี้นะคะเขาเปลี่ยนเป็นเหมือนไฟตัวท็อปเลย ก็คือมีลูกแก้ว 2 วงแบบนี้ เท่มากๆเลย พร้อมกับไฟนะคะ LED นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกันชนท้ายชุดเหล็กที่มีห่วงโอเมก้านะคะ 2 จุดสีแดงแบบนี้ซ้ายขวา แล้วก็ไฟส่องสว่าง LED ที่ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะคะของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ ใช้งานได้จริงและดีทีเดียวเชียว ลงหลุมนะคะ ไม่ต้องเบรกกันเลยทีเดียว 265 75 เลยค่ะ R16 ค่ะ ใส่ซุ้มล้อนะคะ ก็จัดทรง Raptor นะคะเขาเปลี่ยนเป็นแบบ Raptor เลยค่ะ Raptor นะคะจัดทรง Raptor ก็จะมีกระจังหน้านะคะ ชุดกันชนแบบนี้นะคะ แล้วใส่ในส่วนของชุดเหล็ก Outlander นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้แจนพามาดูหัวเดี่ยวที่แต่ง Outlander ชุดเหล็กรอบคันนั่นเองไปดูกันเลย ตัวนี้เท่มากๆเลยค่ะ เป็นลูกครึ่งก็ว่าได้นะคะ เป็นหัวเดี่ยว 707 นะคะ และสีเงินนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเงินเลย และเขานะคะมีความพิเศษตรงชุดเหล็กรอบคันนะคะ เป็นของ Outlander ซึ่งเขานะคะแต่งออกมาได้ใช้งานได้จริงนั่นเอง พร้อมความสวยงามแบบนี้เลย เริ่มนะคะ ความสวยงามเนี่ย มาตรงนี้เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เขาเปลี่ยนค่ะ เขาเปลี่ยนเป็นแบบ Raptor เลยค่ะ Raptor นะคะ เหมือนเทียบ1ต่อ1เลยค่ะ แต่ในความตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบแบนๆนะคะ ไม่เหมือนรุ่น V6 RAPTOR นะคะ เขาจะมีความแบนกว่านั่นเองค่ะ แล้วก็เหมือนมากด้วย ในส่วนของไฟค่ะ เขาเปลี่ยนเป็นไฟวิ่งนะคะ แล้วก็ไฟตัวนี้นะคะ เขาเปลี่ยนเป็นเหมือนไฟตัวท็อปเลย ก็คือมีลูกแก้ว2วงแบบนี้ เท่มากๆเลย พร้อมกับไฟนะคะ LED นะคะ สะท้อนแสงแบบโห สวยมากๆเลยค่ะ แล้วพร้อมกับไฟนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ ที่ติดเพิ่มนะคะ และกระจังหน้าตัวนี้ค่ะ กันชนนะคะ ในส่วนของชุดนี้ค่ะ มากับชุด Raptor นั่นเองนะคะ จัดทรง Raptor ก็จะมีกระจังหน้านะคะ ชุดกันชนแบบนี้นะคะ แล้วใส่ในส่วนของชุดเหล็ก Outlander นี่ค่ะ กันชนนะคะ ใส่เหล็กเข้าไปเลยค่ะ กันโคลงกันชนนะคะ พร้อมกับตัวห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงนะคะ เพื่อลากจูงนะคะอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ สีแดง 2 จุดแบบนี้เลย ด้านข้างค่ะ ใส่ซุ้มล้อนะคะ ก็จัดทรง Raptor นะคะ มาพร้อมกันเลยพร้อมกับชุดกระจังหน้าค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยกนะคะ แต่พิเศษตรงยางและแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กซิยูทนะคะ เป็นของแท้เลย แล้วก็รัดนะคะ ด้วยยางฮันคุกนะคะไดนาโป AT2 นะคะ ตัวนี้นะคะ แก้มยางค่อนข้างใหญ่มากเลย เหมาะกับเอาไปใช้งานได้จริงนะคะ ลงหลุมนะคะ ไม่ต้องเบรกกันเลยทีเดียว 265 75 เลยค่ะ R16 ค่ะ เราไม่ต้องเน้นแม็กนะคะ แต่เราเน้นหน้ายางนะคะ เพื่อใช้งานได้จริงแล้วก็ลุยค่ะ ไม่ส่วนด้านข้างนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็บันไดข้างค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะคะของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ ใช้งานได้จริงและดีทีเดียวเชียว มาในส่วนด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากการโครง บรรทุกยึดของ อเนกประสงค์มากเลยแล้วยังสวยด้วยนะคะ เป็นของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ ตัวเหล็กนะคะเขามีความหนาและติดตั้งอย่างแข็งแรงเลยนะคะ เฉพาะรุ่นของ Next Gen เลยนะคะทำมาพิเศษเลย ตัวโครงค่ะมีทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ตัวโครงเหล็กนะคะ ไม่ได้มีแค่ 2 ด้านนะ มี 4 ด้านเลย สวยไหมคะ ทั้งสวยทั้งใช้งานได้จริงเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เต็มๆเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะอัปเกรดไฟนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ เป็น Full LED นะคะ เหมือนตัวท็อปเลยค่ะ ดูสิ สวยงามมากๆเลยนี่นะคะ ไม่ใช่ตัว4x4 4ประตูนะคะ ตัวนี้คือหัวเดี่ยวค่ะ 707 ตัวนี้นะคะ ใส่ค่ะ ในส่วนของฝาปิดท้ายกระบะนะคะทำให้มิติของตัวรถเนี่ยดูใหญ่ยิ่งขึ้น ดูเท่ ดูแต่งเหมือน F150 FORD ตัวนี้ค่ะแบบเว้าโลโก้นะคะ โลโก้แล้วก็คำว่า FORD ของเขานะคะ เป็นมิติด้วยค่ะ เป็นสีเงินตัดสีดำนะคะ ยังไม่หมดพร้อมมาพร้อมกับ Ranger อะคริลิกแบบนี้นะคะ นูนออกมาเป็นตัวแบบมนๆแบบนี้นะคะอะคริลิกสีดำนะคะ เป็นดำด้านค่ะ เสริมหล่อด้วยกันชนท้ายค่ะ ยังไม่หมดของ Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกันชนท้ายชุดเหล็กที่มีห่วงโอเมก้านะคะ 2 จุดสีแดงแบบนี้ซ้ายขวา แล้วก็ไฟส่องสว่าง LED ที่ป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ LED นะคะส่องสว่างสี่เหลี่ยมแบบนี้ใหญ่ ๆ ไปเลยค่ะ ข้างซ้ายข้างขวา ยังไม่หมดพร้อมกับห่วงลูกบอลนะคะ สามารถที่จะเอาไปลากจูงนะคะ ไม่ว่าจะลากรถลากเรือลากเจ็ตสกีนะคะ หรือว่าลากในการใช้งานจริงนะคะ สามารถเอาไปทำได้ทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะเป็นหัวเดี่ยวที่แต่งมาเต็มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ แต่งเต็มแบบนี้นะคะ ไม่ได้แต่งตามโปรนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ ได้นะคะในส่วนของหน้าจอค่ะ ซึ่งใหญ่มากๆ เป็นเหมือน iPad นะคะ และตัวนี้นะคะ ถามว่ามีกระบะหัวเดี่ยวที่ไหนคะ ที่ให้ความหรูหราได้ขนาดนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบนี้เลยยูรีเทนแบบ สัมผัสดีมากๆ แล้วก็พร้อมกับ multifunction นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติม มีที่ชาร์จแบตนะคะ Type A Type C นะคะ แล้วก็ มีนี่นะคะ ในส่วนของการขับขี่โหมดการขับขี่ต่างๆนะคะ เพื่อช่วยในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สามารถปรับได้ตามสภาพถนนของลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีดนั่นเอง นี่เลยเท่มากๆ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของไฟนะคะเป็นไฟออโต้นั่นเอง ในส่วนของเกียร์มี diff lock ให้ด้วยนะ จะบอกให้ แล้วก็ หน้าต่างค่ะ ก็จะเป็นล็อก เปิด แบบออโต้เลย เป็นไงคะหัวเดี่ยวของเรานะคะ ข้างในก็พรีเมียม แต่งออกมาได้หล่อมากๆเลย ถ้าใครนะคะอยากได้นะคะ โทรบอกแจนเลยค่ะ เพราะว่าแจนนะคะจะจัดหัวเดี่ยวให้เลยค่ะ จัดแบบนี้เลยเอาไหมคะ 081 นะคะ 826 2623 นะคะ หรือทัก inbox มาก็ได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปดูคลิปต่อๆไปนะคะ ของคันถัดไปเจ๋งมากๆเลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ